แล้วเราก็ใส่นมตามลงไปอีกนะคะ วิปครีมค่ะ นะคะราด top หน้าลงไปข้างบนค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆค่ะก็จากคลิปที่แล้วนะคะเราทำเจ้าตัววิปครีมบลูโอเชียนเอาไว้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะมาต่อยอดกันค่ะว่าแล้วถ้าเรามีวิปครีมบลูโอเชียนเอาไว้เนี่ยเราจะทำเมนูอะไรอร่อยๆได้อีกบ้างนะคะเมนูหนึ่งเลยค่ะที่เน่บอกว่าแนะนำมากๆเลยนะคะเพราะว่าคือเรียกว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะนั่นก็คือวันนี้เราจะทำเป็นเมนูบลูโอเชียน นมสดวานิลาปั่นค่ะก็ หนึ่งเลยนะคะเราจะใช้วิปครีมที่เป็นบลูโอเชียนผสมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัวนมสดวานิลาปั่นกันนะคะก็ส่วนผสมนะคะของนมวานิลาปั่นก็ไม่ยากเลยนะคะก็คือจะมีแค่ตัวไซรัปวานิลาค่ะแล้วก็มีนมสดรสจืดนะคะแล้วก็มีนมผสมนะคะทีนี้เดี๋ยวเน่ก็จะมาทำให้ดูค่ะว่าแล้วจะมีเดี๋ยวเน่ก็จะมาทำให้ดูค่ะว่าเราจะมีวิธีหรือว่าเราจะมีสูตรยังไงบ้างนะคะ สำหรับนมผสมนะคะก็คือนมข้นหวานข้นจืดนะคะที่มาผสมกันไว้ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเดี๋ยวเน่จะใช้นมผสมที่หนึ่งออนครึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเน่ใส่มาก่อนนะคะหนึ่งออนครึ่งอันนี้คือนมที่ผสมแล้วนะคะนมข้นหวานข้นจืดสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้เป็นนมผสมแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราเอ่อให้คุณใส่เป็นนมข้นจืดนะคะที่ครึ่งออนหรือ สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็บวกด้วยนมข้นหวานที่หนึ่งออนหรือ สามสิบมิลลิลิตร นะคะสำหรับท่านที่ใช้นมผสมก็ใส่นมผสมไปเลยค่ะหนึ่งออนครึ่งนะคะตามนี้เลยเสร็จแล้วค่ะเราก็ใส่นมสดนะคะนมสดใส่มาที่หกออนค่ะอันนี้เทนมสดแล้วนะคะหกออน นี่นะคะ สาม หก แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ใส่ไซรัปวานิลาค่ะลงมาที่สองปั๊มนะคะ หนึ่ง สอง สองปั๊มอันนี้ก็คือเท่ากับ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะอันนี้เป็นไซรัปวานิลาของดาวินชีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่โถปั่นได้เลยนะคะถ้าหากว่าร้านไหนมีผงปั่นก็แนะนำให้ใส่ผงปั่นไปด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือสำหรับแบบบางทีอยู่บ้านค่ะเราทำทานเองที่บ้านก็ไม่มีผงปั่นไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำแข็งใส่นะคะ อันนี้จะเป็นแก้วขนาดสิบหกออนนะคะ น้ำแข็งใส่แค่เต็มแก้ว เสร็จแล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็เอานมนะคะ มาเทได้เลยค่ะ เราเริ่มต้นเทไปประมาณครึ่งแก้วก่อนนะคะ โอ้ย เสร็จแล้วนะคะ เราก็วิปครีมค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่นมตามลงไปอีกนะคะ เดินพื้นที่ไว้นิดนึงค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยวิปครีมค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็อาจจะใช้ซอสคาราเมลก็ได้นะคะ ราด top หน้าลงไปข้างบนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ มาเป็น บลูโอเชียน นมสดวานิลาปั่นค่ะ อ่า เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานเนาะ เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ วิปครีมดีงามมากอ่ะ นี่จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ คือเราได้ความหอมของนมวานิลาค่ะ แล้วก็มีความแบบ มีความหอมของบลูโอเชียนเข้ามาผสมด้วยค่ะ คืออร่อยมาก แล้วพอเราดื่มนมไปนะคะ เราก็สามารถแบบมาตักวิปครีมบลูโอเชียนทานได้ด้วย อืม หอมคาราเมลด้วย อืม โห หลายอย่างเลยอ่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็นี้นะคะ เนี่ยก็เลยมาแชร์ให้ค่ะ สำหรับแบบว่าเอ่อ เราจะทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าแบบอย่างร้านค้าก็ลองดูค่ะ เมนูแบบนี้นะคะ เนี่ยว่าน่าจะแบบว่าทำขายได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฝึกฝนค่ะ แล้วก็เอ่อถ้าเราไปร้านค้าเราก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ หาเมนูใหม่ๆนะคะ มาคอยบริการลูกค้าค่ะ ส่วนเราอยู่ ถ้าสำหรับท่านที่อยู่ที่บ้านก็เนี่ยก็จะมาแชร์เมนูที่แบบเรามีกิจกรรมทำที่บ้านได้นะคะ มีเมนูอร่อยๆจะได้ไม่เบื่อกันนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงอยากจะแนะนำติชมอะไรก็ยินดีนะคะ แล้วก็หรือจะมีคำถามอะไรก็ได้หมดนะคะ นี่ก็จะมาตอบให้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ